สวัสดีครับผมแวนโกครับผมจาก The Rapper ซีซั่น2ทีมปูดจานรองไม้ครับผม
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ตอนนั้นผมอายุ 18 ปีครับผมก็ได้เจอกับพี่ๆไอดอลที่แบบหัดแรปมาจากเขาฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันได้ฝึกทักษะต่างๆครับการมีพี่ๆทีมงานมาคอมเมนต์มาช่วยแบบปรับให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นช่วยดึงศักยภาพเราออกมาได้มากขึ้นครับพี่ผมได้เพื่อนมาเยอะพอสมควรนะครับมันก็ทำให้เรามี connection ในการทำเพลงเพราะว่าดึงมาช่วยงานกันได้ครับผมสำหรับโอกาสครั้งนี้นะครับสามารถไปแข่งได้ที่ TikTok Rap Duet กับมินรีครับในแฮชแท็กกิ้งแป๊บแรปต่อ Duet ผู้ชนะครับจะได้ขึ้นเวที The Rapper 2021 รอบเหยียบคันเร่งโคตรเท่เลยครับผมก็อย่าลืมไปแข่งกันเยอะๆนะครับอาจจะได้ขึ้น The Rapper เหมือนผมตอนซีซั่น2ก็ได้นะครับผมเฟี้ยวแน่นอน
พิเศษวัยมัธยมสแกนด่วนตอนนี้ รับฟรีนีเวียโรออนสเปรย์ส่งตรงถึงบ้านเอาไปใช้กันเลย